แล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG Metro Royale นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาลองเล่นโซโล่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเต้นก่อน นี่ท่าเต้นของซีซั่นนี้ครับ อย่างเท่ครับ นอ <laughs> เห็นกี่ครั้งก็ฮาครับ อ๋อยกย้ายใส่สะโพกยกย้าย มาดูที่ตลาดมืดกันเลย ตลาดมืด โอ้โห ได้ของที่ต้องการจะซื้อ2อย่างนั่นก็คือ ชิ้นส่วนเครื่องยิงลูกระเบิดและลูกระเบิดนะครับ ขออภัยพูดผิดไปหน่อย เพิ่มความเร็วในการ reload ขึ้น 50% นะครับ น่าซื้อครับ จัดไปเลย1 แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง แม็กเพิ่มความจุ AR ครับ เพิ่มความจุค่อนข้างมาก จัดไปครับ โอเค เลื่อนดูก่อน มันต้องมีของน่าซื้ออะ อันนี้ไนลอน สวมเสื้อเกราะเพื่อลดการสึกหรอลง 20% แต่ถ้ามีวิธีการซ่อมเกราะก็ อันนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ไอ้ยะ SKS Steel Front อันนี้อะไรเอ่ย กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายเราซื้อไปแล้ว รีเฟรชอีกรอบนึงครับ ด้ามจับ รีเฟรชอีกรอบนึง ต่อไปเป็นเสื้อเกราะ รีเฟรชจนหมดก่อน ไม่น่าจะมีอะไรละ อ๋อ อันนี้ไง Steel Pad ครับ สวมเสื้อเกราะเพื่อป้องกันการป้องกันขึ้น 5% ปลอกเก็บเสียง sniper ปลอกเก็บเสียง AR ไม่มีเหรอ เอาวันนี้แหละ 34,000 ครับ จัดไป ปลอกเก็บเสียง อันอื่นเราก็ใส่ของก่อน ปลอกเก็บเสียง เครื่องยิงลูกระเบิด แล้วก็แมกกาซีนครับ จัดไป กระสุนคิดว่าน่าจะพอนะ โอเค ใส่เพิ่มไปอีกหน่อยนึง เครื่องยิงลูกระเบิด 9 ลูกก็พอละ ไป ลุย ลองเล่นคนเดียวดูก่อน ฟาร์มของคนเดียวไปเรื่อยๆครับ เอาสัก ได้สัก100,000ก็เพ่นอะ ฟาร์มจนของเต็มอะ แล้วก็กลับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็ต้องมาทำคลิปซะหน่อย ช่วงนี้ก็งานเยอะ มาแล้วครับผม อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ใช้กระสุนม่วงไปเลย เอ้ยกระสุนน้ำเงินครับ กระสุนแบบพิเศษแบบแรง เพิ่มความเร็วในการ reload 50% จัดไป เจอศัตรูไหม คุณผู้ชมคิดว่าเจอศัตรูไหม โอเค ลองไปล่าคนดู มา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  เราเดินไปทางซ้ายเลยครับ เจอผู้เล่นก็ยิงเลย เก็บเสียงอะเก็บเสียง โอเค เดี๋ยวก่อน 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 ปรับความสว่างก่อน เอาให้สุดไป มาครับ เรามาคอยหาผู้เล่นกัน เจอแล้วหนึ่งกล่อง เฮ้ย เสียงปืน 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 โอเค เสียงปืน เสียงปืน ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน เดี๋ยวก่อน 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 มาแล้ว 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 ผู้ล่า ผู้ล่ามาแล้ว อยู่ทางนู้น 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 โอเค เปลี่ยนเป็นกระสุนธรรมดา จัดการบอทให้หมดสิ้น ไปซะ มาทางนี้ไหม ดูเหมือนจะมาทางนี้นะครับ เปิดกล่องนึงก่อน โอ้โห โปสการ์ด แต่เล่นคนเดียว เอาอะไรก็เอาไปเถอะ เก็บให้หมด ต้องคอยเปลี่ยนแม็กนะ เจอผู้เล่นก็จะได้ใช้กระสุนแรงได้ทัน เก็บมา เก็บให้หมด เปิดไป กล่องนี้ได้อะไร โอเค พอได้หน่อย เก็บในกระเป๋าสะพายหมดก่อน โอเคใส่ช่องนี้ไป เฮ้ย มันมาแล้ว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  แอบลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีใช่ไหมไม่มีไปนะ ไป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  ลุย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  เลาะรอบๆไป ไปเปิดกล่องก่อน พวกนี้น่าจะโดนเก็บหมดละ อ๋อบอทบอท บอทก็ใช้กระสุนธรรมดาเก็บมัน โอ้หัวแตก เสียงเข้าหัวนี่แบบเข้าเต็มๆครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคแสดงว่ารีบไปโรงเรียนกันทุกคนเลย ถ้างั้นเราขอเก็บ ของรอบๆก่อนแล้วกัน แสดงว่ารีบอุ้ยได้ของได้ของได้ของครับ ได้ของก็รีบครับเครื่องปล่อยสัญญาณ ตรงนั้นมีกล่องหนึ่ง ไปไปเก็บมาให้หมด อาจจะเล่นแบบ safe ๆนะครับคลิปนี้ ไม่ได้หวือหวามอะไรมาก เอาของแพงเก็บเข้าไป ชรึบ กระโดด โอเคเราเดินเลาะรอบๆเหมือนได้ยินเสียงคน น่าเป็นเสียงเท้าเราเองนะ ไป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  อุ้ยได้พอดี โอ้ย thank you หลายเด้อ dog tag ครับ เก็บมาได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิง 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 ใจเย็นนะพี่ ใจเย็น อ๋อ บอท โถเอ้ย นึกว่าคน กดกระสุนฟ้าไปเต็มเลย นี่นะ เก่งเนาะ ฮิวก่อน ฮิวก่อน โอเค ฮิวได้เรียบร้อย ลูกซองมา ต้องเอาทุกอย่างมาขายครับ เครื่องดื่มชูกำลัง อ๋อ กระสุนฟ้าแรงใช้ได้ครับ เปิดกล่องก่อน เปิดกล่อง ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย เปิดไวอยู่นะ โอเค เดี๋ยวของขาวค่อยไปทิ้งทีหลัง ของขาวนี่คือของราคาถูกนะครับ โอเค คนนี้เปิดไปแล้ว ไปตรงซากปรักหักพังข้างหน้าก็จะมีกล่องหนึ่งกล่อง ต้องเก็บตังค์หาสตีลเพจมาใส่ละ แต่ก่อนอื่นก็ เสียงเท้าที่ไหน เหมือนผมจะได้ยินนะ โอเค ไปดูตรงนี้ก่อน โถ่เอ้ย มันมีคนเปิดแล้วนี่หว่า เกลี้ยงเลย สองกล่องนี้ก็น่าจะเกลี้ยง อ๋อ โหยังไม่มีใครเปิด แสดงว่าทุกคนรีบไปล่าบอสกันหมดครับ เสร็จโจร โถ่เกลี้ยงเลย คนทิ้งก่อน กระสุนลูกซองไม่เอา นี่ไม่เอา มีดพร้าไม่เอา ปืนพก ทิ้งของที่ไม่จำเป็น มีคนซ่อนตัวอยู่ตรงนี้เปล่าวะ ต้องลุ้นต้องลุ้น เฮ้ย ไม่มีใครไปเก็บอะไรด้วยเลย โอ้ ตรงนี้เกลี้ยงครับ ยังไม่มีใครมาสำรวจ โอเค ขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วเปิดอีกหนึ่งกล่อง เฮ้ย โอ้บอทตัวนั้นยังอยู่ เปิดครับ โอเค ให้มันช่วยหาคนให้เราดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าเก็บมันเลยดีไหม ป่ะ เก็บมันดีกว่า มันไม่ได้หันมานี่หว่า งั้นก็ไม่เป็นไร ดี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  โอเค ยังไม่มีอะไรผิดปกติ เก็บไม้หมด อ๋อ ตรงนั้นมีหนึ่งกล่อง กระโดดลง ตรงด้านนี้มีใครเปิดยัง ยัง เสร็จครับ เสร็จ ซ้ายขวาโล่งโจ้ง แย่ละลงน้ำ ลงน้ำนี่เดินช้ามาก เป็นเป้านิ่งให้โดนยิงง่ายๆเลยเนี่ย ไปเปิดไอ้นี่หนึ่งกล่อง โอเค มองทางนั้นไป อย่ามามองทางนี้ เก็บกระเป๋าครับ ไปดีกว่า เฮ้ย ต้องฆ่าไหม ต้องฆ่าไหม ไปดีกว่า ไปดีกว่า ข้ามเลย ข้ามเลย จะอ้อมไปไงเนี่ย เดินเลาะๆไปแล้วกัน เป้าหมายเรา เส้นทางเราประมาณนี้ จัดการไอ้ตัวนั้นก่อน sniper ตาย กล่องนี้เปิดมาอีกหนึ่งกล่อง ถ้าเจอก็ขอเกาะสี่หน่อย เจอพวกใส่แต่เกาะสี่นะ พวก Steel Front นี่ก็อาจจะต้องแลกตรงๆไม่ได้อะ ต้องมีจังหวะเปิดก่อนอะ แบบใช้โฟตี้ไมค์แล้วจัดการ เดินไปตรงนู้นดีกว่า หรือว่าเช้านี้ยังไม่มีคนเล่น ก็น่าจะมีนะ ไปลุยเลย ลุยโรงเรียน กระสุนก็เยอะอยู่ พอจะฆ่าบอสได้ครับ แต่ใช้เครื่องยิงระเบิดกับบอสที่ไม่คุ้มนะ ใช้กับคนเหมาะสุด นับถอยหลัง โอเค เวลาเริ่มนับถอยหลังละ มาแล้ว มาแล้ว The bot The bot จงเดินมา เหลืออยู่ 13 นาที อ้าว แสดงว่ามันล่าไปแล้ว อุ้ย ไปเปิดหมดแล้ว ไปดีกว่า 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 ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว ไปไปไป ไปเถอะ ไปเถอะ ทีนี้ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ข้ามสะพานไป แล้วก็กลับ มาดูบ้านนี้หน่อย มีกล่องให้เปิดเปล่า ไม่มีครับ เครื่องดื่มชูกำลัง เดี๋ยวยิงตรงไปเลย ชิดขอบครับ พวกตัวเก่งนี่ก็อาจจะรอดักล่าบอสอยู่ก็ได้นะครับ นี่เปิดแล้วแน่เลย งานเปิดแล้ว เปิดหมดแล้วด้วย เดี๋ยวใจเย็น มาชิดขอบครับ ดื่มซดซะหน่อย อ๋อสดชื่นวิ่งไว แต่เอาเข้าจริงก็ คงวิ่งไม่ได้ขนาดนี้หรอกเพราะชุดเกราะดูท่าน่าจะหนักมากนะ อาจจะ เคลื่อนไหวไม่สะดวกก็ได้ครับ ถ้าเป็นแบบชุดเกราะจริงๆนะ โอ้โหเปิดหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย คู่มือนักท่องเที่ยว <laughs> เหลือไว้อันหนึ่ง เอาไงดีเอาไงดี มันไปดักล่าบอสหรือยัง เปิดยังเปิดยังตรงนี้ต้องแวะไปชมก่อนครับ อาจจะมีลุ้นให้เปิด โถเอ้ยเปิดหมดแล้ว ถ้างั้นตรงดิ่งกลับเลยครับ พอเล่นคนเดียวแล้วมันจะแบบรู้สึกตื่นตัวนะ ต้องแบบระแวงตลอดอะ จะไปไหนก็แบบ มันจะมีตัวไหมวะอะไรเงี้ย มันต้องมีสิกล่องที่ยังไม่ได้เปิด เปิดหมดแล้วครับ เกลี้ยงเลย สองศพ โอเค ข้ามไปเลยดีกว่า ป้าย ไปดีกว่า ไปดีกว่า ลองดูได้เท่าไหร่เอ่ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ราคาหมด 130,000ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ